ครับ ไม่เหนื่อยใช่ไหม น่ารักกันมากๆนะครับวันนี้ขออนุญาตส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับหรือผู้ใหญ่ทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ผมและก็น้องชายผมได้มามอบความสุขให้กับทุกๆคนในวันเมื่อวานและก็วันนี้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็ถือซะว่าเปิดโอกาสให้ผมได้แสดงความสามารถได้แสดงฝีมือให้กับทุกๆคนได้มีรอยยิ้มและที่สำคัญ ได้นำพาแฟนคลับแฟนเพลงผมออกมาเต้นข้างนอกนอกจากเต้นหน้าบิ๊กซีแล้วก็ได้มาเต้นหน้าเวทีด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับ ถ้ามีโอกาสหน้าอยากจะมาพบเจอกับทุกๆคนใหม่ขอส่งท้ายผลงานเพลงนี้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับปัดโถเอ้ยครับผม อย่าลืมนะวันที่ 17 ธันวาคมนะครับผมจะปล่อยผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ฟีดกับพี่แจ๊สสปุกนิกกับยองกุ๊กนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับอยากทำความรู้จัก กับคุณจังเลยโอ้น้อ แม่สามเชยผมอยากลองเอ่ยกับคุณจริงๆตัวผมนี้ยังโสดนะครับอยากให้คุณได้รู้จัก กับความมุ้งมิ้ง ก็ผมนั้นชอบคุณจริงๆมาลองกุ้งกริ้งกับผมดูไหม โอ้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  ยเชิญคุณมาลองสัมผัส อยากให้คุณมาลองรัก เรามารักกันดูไหม แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว ว่า ก็โถเอ้ยสุดท้ายก็กินแหวเธอมีแฟนอยู่แล้วแล้วคุณยังเซคุณตายก็โถเอ้ยช่างน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนก็โถเอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนเธอไม่ได้เราได้ควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ก็โถเอ้ยก็โถเอ้ยก็โถเอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆ ชูมือ เฮ้เฮ้ Let's go ไอตัวผมรูปหล่อแสนดีได้คบสักทีรับรองมีความสุขคบผมก็จะไม่เป็นทุกข์เราจะได้สนุกสนานกันทั้งคืนจะเสียดายจนมีแฟนอยู่แล้วเราเลยต้องกินแห้วพัดจะได้สดชื่นผมเองนะผมจะยืนเธอมีใครคนอื่นจูงมือผ่านไป ว่า โอ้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  ยฉันคุณมาลองสัมผัสอยากให้คุณมาลองรัก เรามารักกันดูไหม แต่พอดูอีกที ทำไมเธอมีคนอยู่ข้างกายโอ้ยใจสลายสุดท้ายเธอมีแฟนแล้ว ปัดโธ่เอ้ยสุดท้ายก็กินแห้วเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปัดโธ่เอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนปัดโธ่เอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนเธอไม่ได้เราได้ควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆอีกรอบ ปัดโธ่เอ้ยสุดท้ายก็กินแห้วเธอมีแฟนอยู่แล้วเราคงต้อง say goodbye ปัดโธ่เอ้ยฉันน่าเสียดายเธอพลาดโอกาสดีๆไปไม่ได้เรามาเป็นแฟนปัดโธ่เอ้ยเราทั้งหล่อทั้งมาดแมนเธอไม่ได้เราได้ควงแขนเธอคงต้องเสียใจ ปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยน่าเสียดายแทนเธอจริงๆปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยปัดโธ่เอ้ยน่าเสียดายแทนคุณ จริงๆขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็